ดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 1-2 เดือนนะครับ ก็มัวแต่ modify amp ให้ลูกค้าอยู่นะครับผม ก็วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาทำวิดีโอต่อนะครับผม ก็วันนี้จะพามาดูเจ้าตัว D100 นะครับ D100 OK บอร์ดคาราโอเกะนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ หน้าตามันเป็นยังไงบางคน ยังไม่เคยเห็นนะครับ แกะให้ดู อุ้ย นี่นะครับ ก็เจ้าตัว บอร์ดคาราโอเกะตระกูล SME นะครับ ADCD ACDC 100 วัตต์นะครับ Hi-Fi Bass Power Amp นะครับ ก็เป็นตัวต่อยอดของพวก D10 D20 D50 นะครับ เจ้าตัวนี้จะแรงสุดในตระกูลของเขาและตระกูลตัวนี้นะครับ นี่ลักษณะด้านหลัง ถือว่าทำได้มาได้ดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้าก่อนนะครับ อันนี้ผมจะไปแบบเร็วๆเนาะ เอาแบบเบื้องต้นที่ใช้งานได้ปกติเลยเนาะ ก็ตัวนี้มีระบบการเชื่อมต่อนะครับ เป็นระบบบลูทูธนะครับ อันดับแรกเปิดมาเป็นบลูทูธเลยนะครับ เปิดปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นระบบปุ่ม ไฟ LED นะครับ แต่ต้องบอกว่าไฟ LED ตัวนี้เนี่ยมันเข้าปล่อย กำลัง โวลต์อยู่ที่ 28 โวลต์เลยนะครับ ถ้าใครจะใช้ LED เนี่ย มันจะมีช่องต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะใช้ LED เนี่ยต้องหา LED ที่มันมีหลอดไฟ รับแรงดันได้ที่ 28 โวลต์ขึ้นไปนะครับ หรือว่า 24 ถึง 28 ก็น่าจะได้นะ ก็ต้องลองดูนะครับ ไม่งั้นขาดแน่นอนนะครับผม โอเค พูดถึงระบบการเชื่อมต่อเมื่อกี้นะครับ มีบลูทูธเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อ USB นะครับ TF card นะครับ LR line in นะครับผม แล้วก็ TF card นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังคงสเต็ปเดิมนะครับ เป็นบอร์ดคาราโอเกะนะครับ ก็ยังสามารถใช้ไมค์1 2 ได้นะครับ มีปุ่ม ปรับ Echo ไมค์นะครับ ปกติเนาะ Echo ไมค์ปกติ แล้วก็ Volume นะครับ Volume รวม อันนี้เสียงกลางแหลมนะ เสียงเบสนะครับ ตรงนี้จะบอกว่ากำลังขับ 100 วัตต์ RMS เนี่ยต้องใช้ไฟ 24V 5-6A ขึ้นไปนะครับ ถึงจะกับใช้กำลังขับที่เต็มที่ออกมานะครับ แล้วก็ใช้ ดอกลำโพงที่ไม่เกิน 300 วัตต์นะครับ 300 วัตต์ดอกลำโพงนะครับ ก็จะประมาณ 150 วัตต์ RMS นั่นเอง โอเคนะครับ ส่วน การเชื่อมต่อไฟนะครับ มี 2 ระบบนะครับ ก็เป็นไฟบ้าน AC 220 โวลต์นะครับ มีสายมาให้ในระบบนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าหม้อแปลงเขาเนี่ย หม้อแปลงเขาให้มาใหญ่นะครับนี่หม้อแปลงเขาให้มาที่ 28V 3.5A นะครับ ไฟตรงนี้หม้อแปลงตรงนี้ครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งครับ ส่วนระบบ AC DC ก็อยู่ที่ 12-24V นะครับ แต่ผมว่ามันใช้ได้เยอะกว่านี้แน่นอน เพราะว่าระบบภายในเขาเนี่ยไฟวิ่งอยู่ที่ 28V กันเลยทีเดียว ก็ใครจะลองไป test ดูก็ได้นะครับ ไฟสัก 28V หรือ 27V เผื่อกำลังขับเขาจะออกมาเต็มกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าพังก็ไม่ว่ากันนะครับผม โอเค อันนี้เป็นระบบ ด้านหน้านะครับ การเชื่อมต่อก็มีประมาณนี้ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมกับ D10 D20 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า นี่ด้านหลังมี IC ตัวนี้มาให้ด้วย IC ระบบไฟนะครับ ตัวนี้เปิดแล้วมันจะเป็น delay นิดนึงเนาะ ก็ระบบไฟ ตัว capa ตัวแรกเนี่ยเป็น 100 ไมโครฟารัด 400 โวลต์นะครับ รองรับกระแสเพื่อรอจ่ายเข้าระบบตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ถ้าใครจะอัพก็อัพที่ 150 ไมโครก็พอนะครับ 400 โวลต์ขึ้นไปเนาะ ส่วน ชิปขยายผลเนี่ยจะเป็นตัวนี้ ด้านล่างจะเป็นชิปเหมือนพวก TB21 นะครับ วูชินะผมแกะดูแล้วเป็น CS นะครับ รหัสเขา CS นำหน้าเนาะ ก็มีซิงค์ระบายความร้อนมาให้ด้วย ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวกขยายเพิ่มนะครับออมแอมนะครับ เป็นเบอร์ 231 นะครับ WG เนาะ แล้วก็ ตัว capacitor ด้านในจะเป็น 3 ตัวหลักตัวละ 1,000 ไมโครฟารัด3ตัว แล้วก็มีตัวรอง 470 ไมโครฟารัดอีก 2 ตัวนะครับผม ซึ่งใครจะ modify เพิ่ม capa ก็ 1 2 3 4 5 ครับ เดี๋ยวมาดูตรงท้ายๆคลิปแล้วกัน ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้จะมีพิเศษมาด้วยนี่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว L นะครับ inductor หรือเป็นตัวเหนี่ยวนำไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ให้ค่ามาที่ 150 150 ซึ่งแปลงเป็น ค่าของเฮนรี่ก็คือค่าของค่าเหนี่ยวนำก็จะอยู่ที่ 15 นะครับ สามารถอัพได้นะครับ อัพได้ อัพเป็น 30 ได้นะครับ เพิ่มกำลังไฟนะครับสำหรับการ modify นะเนาะ โอเค แต่ว่าไม่เพิ่มก็ได้นะ ตรงนี้ไม่ยุ่ง มาดูจุดการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ ว่าเขามีตัวไหนบ้าง ตัวนี้ นะครับเดี๋ยว ตัวนี้จะเป็นตัวช่องต่อ sub นั่นเอง ซึ่งด้านหลังก็จะเขียนไว้บอกอยู่นะครับ เป็นตัว อะไร S S บวกฝั่งนี้ S ลบฝั่งนี้นะครับ ส่วนเจ้า TSP นี่ก็คือต่อ Tweeter Speaker นะครับ ตอนนี้จะเป็น Sub Speaker นะครับ ซึ่งถ้ามองมาด้านบนมันก็จะเป็นเจ้า ตรงนี้ เป็น sub นะครับ ตรงนี้เป็นLED นะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ตรงนี้เป็น tweeter แหลมนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น LED นั่นเอง โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนอุปกรณ์ที่เขาให้มามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ให้มารีโมทคอนโทรลเหมือนเดิมใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างนะครับ สไตล์เจ้านี้ ครับ แล้วก็ปลั๊กไฟบ้านให้มาปกติเนาะ แล้วก็สายสำหรับต่อ speaker sub bass เพราะมันจะเอามาเสียบเข้าตรงนี้ แต่ว่าทำไมมามีให้อันเดียว มันจะเสียบเข้าแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนี่ ก็จะได้แบบนี้แหละ ส่วนไอ้แกลมเนี่ยคงต้อง บัดกรีต่อเองหรือว่า ซื้อสาย connect แบบนี้มาเพิ่มเอานะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นงาน standard เดิมนะครับ standard เดิมแกะกล่องยังไม่ได้ modify โอเค ก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับ D10 ส่วนใครที่รอ ผล test ครับ เดี๋ยวผมจะ test แล้วทดสอบให้ดูว่าเจ้าตัว D100 เนี่ย มันขับลำโพงออกมาแล้วเสียงเป็นยังไง ผมจะใช้ test กับดอก 6 นิ้วนะครับ แล้วก็ดอก 10 นิ้วแม่เหล็ก 1 ก้อน120 คูณ 20 นะครับกำลังขับดอกลำโพงจะเอาไม่เกิน 200 วัตต์ก็พอเนาะก็ยังไง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา test เสียงให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอต้อง ก็ก่อนกันไป ฝากนิดนึง กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างคม Power Sing ด้วยนะครับ ติดตามได้ที่ช่อง TikTok คมซ่า Music นะครับกำลังฮิตฮอตกันเลย มีทุกรุ่น อันนั้นจะ test เสียงลงตรงนั้นซะส่วนมากนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับผม